บอกไว้เลยนะครับณที่นี้นะผมหล่อที่สุดของใครครับผม พอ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 มันไม่เกี่ยวเลยโอเคไปไปไปตัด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  โอเคขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ผมนะ GameRGhostTV ครับผมอยู่ใน Minecraft Project Let's Play นะครับผมนะผมนี้ผมมา เล่น Let's Play นะผมโซโล่นะเงื้อนะครับผมก็อยู่กับผมนะ Gamer Ghost นะครับคนเดิมเพิ่มเติมนะครับผมไม่มีอะไรมากครับผมโอเค วันนี้เราก็มา เล่นคนเดียวนะเป็นโปรเจกต์คนเดียวนะครับผมอันน่านะครับ นี่ครับผมก็บอกเลยนะว่า ผมอ่ะ พ่อหนุ่มเสียงหล่อนะครับ ไม่รู้จะอวยตัวเองไปถึงไหนนะครับโอเคอันดับแรกครับ basic ของการเล่น Minecraft นะครับผมก็คือตัดไม้ก็เราก็เล่นในเวอร์ชั่น 1.9.2 นะครับโอเคงั้นเราก็มา ตัดไม้ก่อนนะอันดับแรกเลยครับผม <coughs> อันดับแรกเลยนะครับ โอ้ ตัดไม้ตัดไม้นะครับ ตัดไม้ทำลายป่านะเป็นคนไม่ดีนะครับโอ้ไม่ดีเลยนะครับทำไมถึงเข้ากันอย่างเงี้ยนั่นสิครับทำไมถึงทำ <laughs> ทุยไม่ใช่ โอเค เราตัดไม้กันก่อนนะครับ มันเป็นอะไรที่เบสิกทุกครั้งนะเวลาทำอะไรก็ต้องตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้แล้วก็ตัดไม้ครับ <laughs> ก็อย่างเงี้ยแหละครับนะโอเค วันนี้เราจะมา อยู่เอาชีวิตรอดนะเอ้ยเดี๋ยวนะ เราจะต้อง นี่ครับตัวหนึ่ง option แล้วก็ปรับเป็น hard ครับผมโอเคระดับความยากเราจะเล่นหมด hard อุ้ย <gasps> Oh my god บ้าน NPC yeah GG yeah โอเคเราจะไปบ้าน NPC แป๊บหนึ่งนะครับไปดูว่ามีอะไร หรือเปล่านะครับ Hello Hello เดี๋ยว part นี้เราจะสร้างบ้านแบบ noob ไปก่อนแล้วกันโอเคเราหิวแล้วก็เดี๋ยวแครอท โชว์จบโอเคแครอท สวัสดี NPC สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเอ้ยสวัสดีอ้าวสวัสดีครับ NPC สวัสดีครับ ที่นี่มันเงียบเหงาจังเลยนะครับ นั่นสิเงียบเหงาเลยโถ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 คุยคนเดียวอีกไม่น่าเลย <laughs> โอเคแต่ทุกวันมีของอะไรเปล่าเดี๋ยวนะ หาของแป๊บเงื้อ ทำไมมันกระตุกกระตุกนะ เดี๋ยวนะมีของอะไรเปล่าปึ๊บเห็นไหม ชึบ เดี๋ยวตรงนี้มีอะไรอ๋อเอ็มลอกโอ้ที่ขุด โอเค ขุดดินนี่เองนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวนะ ทำอะไรดี ดูก่อนเช็ค สภาพแวดล้อมเดี๋ยวนะทุบก่อนขอทุบแป๊บหนึ่ง โอเค ปุ๊บอ่ะมาละ โอ้มีของอะไรอ่ะโอ้ เหล็กโอเค ขนมปังดาบเหล็กโอเคสุดยอด กินขนมปังแป๊บโอเคเดี๋ยวผมขอไปตัดไม้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมอาจจะสร้างบ้านนะครับผม สร้างบ้านสักนิดหน่อยนะครับโอเค อะไร ตบเลยตบสักหนึ่งทีนะครับโอเคเดี๋ยวไปตัดไม้อีกเยอะๆเลยแล้วกันนะเผื่อต้องการเยอะอะไรประมาณนี้ <coughs> โอเคหมูเต็มไปหมดเลยครับพริกนะครับหมูเลยครับเผ็ดเลยครับ ไม่ใช่ คนละพริกครับ นั่นมันพริกเผ็ด นี่มันพริกหมูนะครับเล่นอะไรก็ไม่รู้กันโอเค ช่างปั่นนะครับปล่อยแบบลอยๆไป โอเค เราต้องการไม้เยอะๆนะครับเพื่อทำบ้านนะครับผม ทำบ้านไว้ ไว้อยู่เองนะครับผมเราไม่อยู่บ้าน NPC ครับขี้เกียจ จะเป็นอุมารุเลยเดี๋ยวอุมารุเกี่ยวด้วยวะ <laughs> นั่นดิเกี่ยวอะไรเนี่ยอุมารุนั่นสินะเกี่ยวอะไรนั่นสิเกี่ยวอะไรวะ นั่นดิเกี่ยวอะไรโอเค ผมคนที่แบบบ้าบอก็แตกนะครับบ่นอยู่คนเดียวบ่นแบบว่าไร้สาระนะครับ สาระไม่มีอยู่จริงนะครับ มาถึงพูดถึงผมนะสาระไม่มีอยู่จริง โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวทุบไม้กัน โอเคปึ๊บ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  เราจะมาสร้างบ้านอะไรกันเดี๋ยวหาที่กว้างๆกันแล้วนึง ที่กว้างๆนะครับ โอเคตรงนี้น่าจะกว้างพอแล้วล่ะตรงนี้ <coughs> โอเคเดี๋ยวทุบก่อน 1.9 ก็จะมี reload ในเวลาแบบเราหยิบของบางอย่างเงี้ยพี่ปุ๊บดูก็จะมี reload อยู่ตรงกลางนะผมดู นะครับประมาณปึ๊บเนี่ยดาบก็จะขึ้นแบบ delay มี delay ช้าๆหน่อยนะครับผมโอเค เราจะทำไว้กันให้มันขยายกันขยายพื้นที่กัน โอเคขยายสักหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวนะขยายแป๊บ ไอ้ไงดิเขาเรียกว่า โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวรวมๆก่อนโอเค ก็ทุบก่อน โอเค ทุบทุบทุบ เราจะปูตรงนี้เป็นไม้ก่อนนะครับผมตรงนี้เราจะปูเป็นไม้นะครับโอเค ปูเป็นไม้นะ โอเคปูเป็นไม้ครับผม ไม้โอเคไม้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคเดี๋ยวสักครู่นะครับแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับเราก็จะปา อันนี้กันนะครับสร้างบ้านเดี๋ยวขอเวลาสักครู่ แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค แล้วก็จะมาวางนี่อะไรอะนี่ครับผม วางงี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงโอเค มาให้เป็น3พูดลืมไป1 3โอเค แล้วก็1 2 3โอเค ต่อไปก็1 2 3โอเค ก็1ไม่พอ แล้วหนึ่งนะไม่พอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะมันไม่พอ เนี่ย ไม่พอเฉยเลย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะใจเย็นๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราวางต้นไม้ไว้ก่อน แป๊บ แป๊บ เจ็บโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างบ้านซะก่อนแล้วกันนะครับผม สร้างบ้านไม่ต้องสวยงามบ้านนะบอกเลยบ้านไม่ต้องสวยงามนะครับโอเค เดี๋ยวเราต้องตัดไม้เพิ่มเยอะๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าจะได้มีทำอันนี้หน่อย นะ ขอเดี๋ยวขุดไม้ไปก่อน โอเค มันก็แบบว่า ยังไงล่ะ แบบว่าต้องการเยอะนะฮะการเยอะอยู่นะครับต้องการนะเขาต้องการเยอะมากไง โอเค บอกเลยต้องการวอนนะวอน นะผมนี้ Civil War เลยครับอะไรประมาณนั้นทุยไม่เกี่ยวพี่วอเกี่ยวอะไรวะเนี่ยนั่นดิ พี่วอมันเกี่ยวอะไรกับ อะไรเนี่ยมันเกี่ยวอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะ ตัดไม้ไปก่อนนะครับตัดไม้ให้เยอะนะครับผมต้องการมากเพราะมันใช้ทรัพยากรไม้เยอะจริงๆโอเค ตึ๊บโอเคได้เท่าไหร่เลยดูแป๊บหนึ่งนะ อัพโอเค22น่าจะพอละมั้งหรือเปล่า นะ โอเค วิ่งกัน run for your run run for your run นะตึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ๋อ โอเคครับผมตึ๊บ เดี๋ยวจะพอเปล่านะอันนี้ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเช็คดูอีกทีโอเคครับหนึ่งนะครับสักครู่ โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะขอเอาดินขึ้นไปก่อนชึบชึบชึบ เราจะโปะไปตรงนี้ปุ๊บโอเคโปะปุ๊บ โอเค <coughs> เดี๋ยวนะ ฮึบ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวเราคือเราตรงนี้เราจะเป็นประตูนะครับผมปุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเรายังไม่มีนี่เลย ประตูสองทางแล้วผมเดี๋ยวนะ ปึ๊บ คือเราจะ วันนี้เราจะเอาบ้านสักหน่อยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันมืดแล้วเนี่ยชิปไก่แล้วไง ชิปไก่แล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอยู่ ABC นึงแล้วกันโอเค ขออภัยที่เราพูดว่าเราจะไม่อยู่ ABC เดี๋ยวขออยู่ สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วค่อยทำว่ากันต่อนะครับผม อยู่กับใส่แป๊บหนึ่งนะ ห้อมอะไรแบบนั้นห้อมโอเค เดี๋ยวนะเปิดไม่ได้ลืมไป หาที่อยู่แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปึ๊บโอเค เราจะต่อขึ้นไปปึ๊บปึ๊บ โอเค <coughs> เราซอมบี้นะขึ้นมาเร็ว เอาปิดทำไมอ่ะ โอเคนะเดี๋ยว โอเค ชึบ โอเคตรงขาผม วางไว้ก่อนแล้วก็เราจะทำอะไรนะ <coughs> เดี๋ยวนึกกัน อ๋อเราจะทำที่ขุดโอเคจำได้ละ ขุด นะปึ๊บปึ๊บ โอเคที่ขุดชึบเรียบร้อยได้ละ ย่า GG ที่ขุดเสร็จแล้วก็ รอเวลาแป๊บหนึ่ง รอเวลาเช้าแล้วกัน คิดเดี๋ยวเราล่าซอมบี้ก่อนนะ ซอมบี้ฮัลโหล ว้าว ย่า ย่าย่าอย่าเข้าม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 า บอกแล้วอย่าเข้ามา โจ จะไฟเหรอ จะไฟอย่าไฟก็บอกนะครับไฟบอกไฟบอกนะครับจากไฟก็บอกนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยไปสร้างบ้านต่อแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเอาหินแป๊บนึงโอ้เจอเหล็กเยี่ยมดีมาก เหล็กครับ เหล็กที่ใช่ที่เป็น เดี๋ยวนะจะเล่นอะไรวะลืม <laughs> โอ้กำเฟลเลย มันจะเล่นอะไรวะเนี่ยลืมเลยว่าเคยมีคาบก็ไม่มีเรียนสินะทุยไม่ใช่ละ โอเค เดี๋ยวเราจะถ่านโอเคเก็บก่อน เราเป็นคนเอาถ่านนะไม่ใช่คนไม่เอาถ่านนะครับผม ไม่เอาถ่านเดี๋ยวมันไม่ดีนะครับ สงสารถ่านนะครับถุย ไม่เกี่ยวอะไรกันเลย Hello it's me โอ้เต็มเลยครับ ญาติๆพี่ๆน้องๆนะครับไม่ใช่ละ โอ้โหโหเกือบ โอเค เราขึ้นไปนี่ก่อน สร้างน่าจะสร้างบ้านได้ต่อแหละมั้ง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปสร้างดูก่อนมีอะไรเปล่าตรงนู้นอะ วิ่งไปเราจะไปแบบว่าเดินหน้าตาดีเลยครับไม่สนใจอะไรเลยไม่สนใจโลกเลยนะครับโอเค มา ตรงนี้ก็ปุ๊บเอ้ยเดี๋ยว มองผิด โอเคตรงนี้ก็ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอเค เป็นตรงนี้เป็นประตูนะครับปุ๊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 บประตูสองด้านท่านงั้นเองครับ ช่องสองด้านอีซ่านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนี่ไว้ปึ๊บ มันจะเว้นตรงกลางไว้ คือจะเว้น <coughs> คือตรงนี้เราจะเว้นไอ้นี่ไว้กลางไว้โอเคแล้วก็ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ตึ๊บตึ๊บปุ๊บโอเค เดี๋ยวกลับมาทำต่อแป๊บหนึ่งนะครับ ลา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  ลาลามากดูเวลาแบบลาลาลามากเลยโอเค ลา ลา ลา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  hello hello no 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 อุ้ย no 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 don't no อุ้ย Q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  อย่าแหลกอย่าแหลกตอนนี้โอเคเข้าบ้านก่อนโอเคเกือบ โอเคขอฮิวเลือดก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะโอ้เลือด ทำไมเลือดช่างเหลือน้อยขนาดนี้ใจเย็นโอ้เลือดรีเร็วมากเลยโอ้รีเร็วมากใช้ได้ใช้ได้ โห NPC อยู่ที่นี่เต็มเลยโอ้โหแลกได้ด้วย ว้าว ดูทำหน้า ดูหน้ามัน หอม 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 หอมทำหน้าอะไร มองอะไร เฮ้ยโอ้ยโอ้โหรีบเข้ามาทำไมเนี่ย รีบเข้ามากเลย เฮ้ยมองอะไรกัน ฮะ เดี๋ยวนะมีตัวอะไรเปล่า ตื้อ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 เดี๋ยวบ้าน ที่เราใส่อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวนะแมงมุมมุมฮัลโหลสวัสดี ไม่ไป Civil War เหรอนั่นมันสไปเดอร์แมนนี่มันสไปเดอร์ไม่ใช่สไปเดอร์แมน จำผิดแล้ว คิดไปเองเปล่าน่าจะคิดไปเองนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเราทำไม้นี่แล้วกันโอเค ชึบ <coughs> โอเค ชึบ โอเค เราไปทำนี่ก่อนแป๊บนึง ทำเพิ่มเติมอีกนิดนึงทำเพิ่มเติมบ้างอีกนิดนึง โอเควิ่งไป ทางนี้ก็ทำบ้าไปก่อนสักพักนะครับ อุ้ยกด M เอ้ยคิวคิวอย่ามาแหยมอย่ามาแหยมกับพี่ พี่บอกแล้วอย่ามาแหยม อะไรซอมบี้ พี่อย่าแหยมพี่ อย่าแหยมพี่อย่าแหยมพี่อย่าแหยมไม่โหดอย่าแหยมนะเจ๊ อีอีซ่าโอเคตรงนี้วางปั๊บเรียบร้อย ปั๊บเรียบร้อย โอเคแล้วก็วิ่งกลับนะครับแค่นี้แหละ <laughs> สายวิ่ง มึงไงสายวิ่ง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 เดี๋ยวนั่นมันสายย่อเอาเหรอวะนั่นสิ <laughs> โอ้ อนาถ โอเคเดี๋ยวเรา เอาอาหารก่อน ชุบ โอเค อ้าว ว่าไงซอมบี้ว่าไงซอมบี้ ซอมบี้ว่าไง เรียบร้อยครับเดี้ยงครับผมโอเค เดี๋ยวนะ ปึ๊บ แครอทกินกัน โอเคยัดเข้าไป เดี๋ยวเราไปค้าประตูสองบานกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนะ part นี้เราจะทำบ้านให้เสร็จสักนิดหนึ่งนะครับผม <coughs> อุ้ยซอมบี้อย่ามา อย่ามา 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 ไม่ได้รับเชิญไม่มีบัตรรับเชิญห้ามเข้าจริงๆถ้าไม่มีบัตรห้ามเข้าโอ เคได้ประตู3บานใช่ไหมอู้ spider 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 no no โอเคมาครับเราไปทำประตูต่อ อุ้ยวิสอย่าสู้มัน เราถอยครับเจอวิสแล้วก็ถอยครับเยี่ย มีขำด้วย มีขำด้วยนะ มีอย่างนี้ด้วยโอเค เดี๋ยวหลบไปก่อนขอทำโอ้โหโอ้โห หญ้าเต็มขอโทษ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  หญ้าเยอะ จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วหรือเปล่าจะเช้าแล้วแน่เลย จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วรอก่อน เอาบ้านเสร็จแค่ไหนเท่านั้นแล้วกัน อุ้ยวิส no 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 ไม่อย่า ฆ่าฉันเลยฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ฆ่าอะไรแกเลยฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ ฉันออกจากใสๆอะนะ ดูสิดูมันสิมันยืนรอเลยนะยืนรอแบบโอ้โห โอ้ยแล้วมันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ยพระอาทิตย์ขึ้นนานสเวกเงาลารีชิวาวะเดี๋ยวนะไม่ใช่ละทำอะไร Lion King อ่ะเหรอโอ้ Lion King เลยทีเดียวครับนานสเวกเงาลารีชิบาวะ โอเค Lion King กันเลยทีเดียวนะครับจังหวะนี้ <laughs> โอเค ใช้ได้ใช้ได้ มุมสวยดี โอเคได้เวลาออกแล้วมั้งเช้าแล้วโอเค เราจะไปทำบ้านอะไรต่อนิดหนึ่งนะครับ เฮ้ยซอมบี้สวัสดีครับสวัสดีโอ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดีเอ้ยโอ้ยใจเย็นนะไม่เย็นนะพี่ใจเย็น โอ้ย วิสหรือเปล่าเมื่อกี้หันไปเจอ อุ้ยวิส no no no
No. No.
no
No.
ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการวิสจริงๆนะ จริงๆนะเราเอาหมูกันหมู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 เราก็ฆ่าทิ้ง เราฆ่าทิ้งฆ่าทิ้งหมดอะ no อย่ายิงสเกลสเกล นั่นแหละตายไปซะ คีบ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  คีบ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  คีบนั่นแหละ creeper นะครับโอเค ใส่ประตูแป๊บหนึ่งนะครับผมปึ๊บ ไปก่อนปั๊บ ปั๊บเรียบร้อยครับตอนนี้บ้านเสร็จไปนิดหนึ่งแล้วเหลือด้านบนสินะโอเค ด้านบนเดี๋ยวเรา จะค่อยดีไซน์ต่อกัน โอเคงั้นแค่บ้านเราก็นิดๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราทำอะไรอีกอย่างอื่นแป๊บหนึ่งสักครู่แล้วครับโอเค เดี๋ยวนะ โอเค ลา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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราสร้างนี่ไว้ตรงนี้กันตึ๊บตึ๊บโอเค สร้างขวานไม่ขวานเดี๋ยวนะต้องอยู่ตรงนี้กันแหละใช้มือเปล่าไปก่อน เดี๋ยวเราไปเอาอาหารกันแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บคราวนี้เรายังไม่ลงเหมืองแล้วกันอุ้ยวิทย์จะอยู่อะไรตรงนี้เนี่ย ไปที่อื่นได้ไหมขอร้องละ ข้าขอร้อง ท่านอยู่ที่อื่นได้ไหมไม่ no no <laughs> ดู ท่านอยู่ที่อื่นเถอะข้าขอร้องจริงๆนะ ปึ๊บ อย่ามองในสายตาอย่างนั้นสิเราก็คุยกันเราก็รู้จักกันนานแล้วนะ อย่าไม่เอา ไม่เอา <laughs> อย่าเข้ามา โอเคเดี๋ยวเราจะไปงั้นเดี๋ยวเราไปปิดตรงนี้แล้วกันนะงั้นเดี๋ยวเราจะไปปิดตรงบ้านเราเลยกันเดี๋ยวเรามาดีไซน์ใหม่แล้วกันเดี๋ยวเรามานั่งดีไซน์เลยก็ได้ไม่ก็ อันนี้กันหลังไมค์เลยก็ได้ เราทำสร้างบ้านหลังไมค์เลยก็ได้โอเค เอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยว สร้างให้เสร็จเลยกันเดี๋ยวรอ สร้างอะไรเนี่ยอะไรอะ สร้างบ้าน part หน้าให้เสร็จเลยแล้วกันนะครับดูโอเคก็เหลือแต่ข้างบนนะครับผม ข้างบนเรนิสหนึ่งนะครับ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะก็สำหรับMinecraft Let's Play ของผมนี่เองนะครับผมนะเจอใหม่ part หน้าก็อย่าลืมใหม่ EP หน้าว่าจะเป็นไงก็ลืมรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมก็เจอใหม่ EP หน้านะว่าจะเป็นไงก็ลืมรับชมด้วยนะครับสวัสดีครับบุยบุยเย้ ขอบคุณที่รับชมนะครับบอกแล้วผมหน้าตาดีที่สุดแล้วโอ้โหบอกเลยนะเสียงก็หล่อนะครับ อวยตัวเองบ๊ายบายไปแล้ว อี